ยูเครน สองพันยี่สิบสอง
ถอยก่อน
พวกฉันต้องการกำลังเสริมเออ
เอ้ยยูเครนให้ช่วยเปล่า เพื่อนที่นี่โคตรจะหนาวอ่ะ
คิดว่าแย่แล้วหรือไงเราต้องการแก๊สเพื่อให้ความร้อนรัสเซียเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่
อู้นั่นมันโคตรน่าอึดอัดเลยอ่ะ
ชุดปฐมพยาบาลก็ดีอยู่หรอกนะแต่ขอแก๊สด้วยสิ
เฮ้ไหนบอกพวกเราจะยุติการนำเข้าแก๊สจากรัสเซียไงเอ้ย
เอาไปเจ้าพวกก้อนขน <laughs> ขอบใจที่ช่วยขนส่งแก๊สของเราไปยังประเทศอื่นๆในยุโรปนะ
เรื่องมันก็ซับซ้อนนะโอเคเราไม่อยากบาดหมางกันและทำให้พวกนายต้องมาลำบากด้วยนะ
นายทำเพื่อเราเหรอ
ใช่ใช่แบบแบบแบบว่าฉันต้องใช้เงินรัสเซียเพื่อเอาชีวิตรอดในสงครามที่รบกับรัสเซีย
แม่งย้อนแย้งซะไม่มีให้ตายเถอะน่าเอ้ย
เอ้ยไปกันเถอะ
ตุ้งตุ้ง